มาแล้วได้เงินใช้ธันวาคม หกสิบเจ็ด หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดเช็คด่วนก่อนพลาด ตารางรับเงินรอบใหม่เงินบัตรคนจนเงินเข้าหลายเด้ง เงินผู้สูงอายุผู้พิการรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับตารางการรับเงินในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แน่นอนนะคะ มีการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เช็คด่วนเลยก่อนพลาดนะคะ พร้อมตารางรับเงินบัตรคนจนรอบใหม่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินเข้าหลายเด้งคุณพ่อคุณแม่กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเฮกันอีกแล้วนะคะ รวมไปถึงแจ้งข่าวสารเงินผู้สูงอายุและผู้พิการค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะ ใกล้จะเดือนธันวาคมแล้วเตรียมเฮกันได้เลยนะคะสำหรับการรับเงินในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางช่องนะคะก็จะมาแจ้งตารางการรับเงินของกลุ่มพ่อแม่พี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเงิน หนึ่งหมื่น มาอัปเดตตารางการรับเงินของคุณพ่อคุณแม่กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกันก่อนนะคะ ซึ่งในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็แน่นอนนะคะ มีเงินเข้าหลายเด้งเลยทีเดียวในส่วนของเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะคะ ก็จะเริ่มเข้าให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งก็จะมีการรับเงิน สาม รายการนะคะหนึ่งก็คือเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็มีข่าวดีมาฝากคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ มีแนวโน้มมีวี่แววข่าวดีที่บัตรคนจนปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นั้นจะปรับเพิ่มเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคให้ด้วยนะคะ รายเก่านะคะก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ กดยืนยันสิทธินะคะ ก็จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติอัตโนมัติ ถ้ายังตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขก็ จะผ่านการตรวจสอบนะคะ และสำหรับรายใหม่นะคะ เตรียมรอลงทะเบียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตกหล่นหรือรายใหม่นะคะ ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็รอกันเลยนะคะ เพราะมีสิทธิการช่วยเหลือหลายอย่างเลยทีเดียว ซึ่งก็มีแนวโน้มนะคะ จะปรับวงเงินช่วยเหลือด้วยค่ะ และรายการต่อมานะคะ ก็เป็นค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะคะ แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนนะคะ และก็ยังมีค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ก็จะเข้าให้ในวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ก็วันที่สิบแปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ รับสิทธิการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปานะคะ ค่าไฟฟ้าก็รับสูงสุด สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ ค่าน้ำประปารับเงินช่วยเหลือ หนึ่งร้อย บาทค่ะ และก็ยังมีวันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นนะคะ เป็นของผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นผู้พิการนะคะ ที่มีบัตรผู้พิการได้รับเบี้ยผู้พิการในทุกเดือน ใครที่มีสิทธิบัตรคนจนก็จะได้รับเพิ่มอีกคนละ สองร้อย บาทนั่นเองค่ะ นี่เป็นตารางการรับเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ทุกท่านที่จะเข้าให้ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาต่อกันที่เงินผู้สูงอายุเงินผู้พิการรับสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะคะ เงินเข้าให้พ่อแม่พี่น้องในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็สำหรับผู้สูงอายุยังได้รับกันแบบขั้นบันไดนะคะ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ หกสิบ ปีถึงหกสิบเก้า ปีรับ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึงแปดสิบเก้า ปีรับ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท สำหรับผู้พิการนะคะมีสองกลุ่มนะคะ กลุ่มที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ รับ หนึ่งพัน บาทนะคะ และกลุ่มที่ สิบแปด ปีขึ้นไป รับ แปดร้อย บาทค่ะ นี่ก็เป็นการช่วยเหลือเงินกลุ่มเปราะบางนะคะ สำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาต่อกันที่เงิน หนึ่งหมื่น บาทกันบ้าง เช็คด่วนเลยนะคะ ก่อนพลาดที่จะได้รับเงินในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ สำหรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดที่จะเข้าให้พ่อแม่พี่น้องเฟสแรกนะคะ ก็คือผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและผู้พิการนั่นเองนะคะ แต่เป็นในส่วนของกลุ่มตกหล่นนะคะ ซึ่งก็เป็นรอบการโอนซ้ำรอบสุดท้ายรอบที่สามนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินและอยู่ในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะ ถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ให้รีบไป เช็คบัญชีของท่านว่าสามารถโอนเงินเข้าให้ได้หรือไม่บัญชีถูกปิดหรือไม่บัญชีมีความเคลื่อนไหวหรือไม่นะคะและผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวบัตรประชาชนสิบสามหลักภายในวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดส่วนผู้พิการที่บัตรหมดอายุนั้นนะคะก็ให้รีบไปต่ออายุบัตรผู้พิการภายในวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะถึงจะได้รับเงินในวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดย้ำกันอีกครั้งนะคะรอบสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้รอบนี้ถือว่าผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรูปแบบคนจนและกลุ่มผู้พิการที่อยู่ในเฟสหนึ่งนั้นนะคะสละสิทธิ์นะคะไม่รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะและเงินก็จะถูกดูดคืนกระทรวงการคลังนั่นเองนะคะก็มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเพราะเป็นเงินสดกดใช้ได้ถึงคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในกลุ่มตกหล่นนะคะมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและมีบัตรผู้พิการที่หมดอายุนะคะที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้รีบไปแก้ไขจัดการด่วนเลยนะคะรอบสุดท้ายกันแล้วย้ำกันอีกครั้งนะคะ ก็ให้ทันนะคะผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนนะคะภายในวันที่สิบหกธันวาผู้พิการภายในวันที่สามธันวานะคะให้เรียบร้อยโอนให้รอบสุดท้ายวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เท่านั้นค่ะ
และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดในวันนี้นะคะ ในส่วนของ
ข่าวสารกลุ่มอื่นนะคะก็จะมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องตามลำดับนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสารนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ